สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่านะครับ วันนี้นี่ พามาชมคีย์บอร์ด จากค่าย Casio นะครับ ก็เป็นรุ่นท็อป ในซีรีส์ ซี ที เอ็กซ์ นะครับ เป็น ซี ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับเนาะ อ่าก็ ซี ที เอ็กซ์ ห้าพัน นะครับ นี่ Touch Responding นะครับ General MIDI ยู เอส บี นะครับ ให้ดูหน้าจอนะครับ นี่มันอยู่ภายนอกนะครับ แต่มี backlight นะครับ หน้าจอสว่างสดใสสวยงามนะครับ รุ่นนี้เท่าที่ลองเล่นดูนะครับ มีความรู้สึกว่า เสียงดีนะครับ เสียงดีกว่ากว่าที่คาดเอาไว้อยู่นะครับ ย่านเสียง low เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันก็หนักแน่นกว่ารุ่น ซี ที เค ทั่วไปนะครับ พอประมาณเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องนะครับ ครับ เอ ไอ เอ็กซ์ Sound Source นะครับ ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ออกผิดขออภัย มาดูรอบๆเครื่องครับ สภาพสวยมากนะครับ หม้อแปลงจะเป็นหม้อแปลงเทียบตัวนี้นะครับ อ่า นะครับเนาะ อ่า นะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์ แล้วก็ตรงนี้ต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ output แยก แอล อาร์ นะครับ ซ้ายขวาช่องหูฟัง ครับ ถัดมา Mic In นะครับ เสียบไมค์ได้ อ่า นะครับ ตัวนี้ Volume ไมค์นะครับ Audio In Pedal นะครับ หนึ่งอัน Pedal ที่สอง Extension อันนี้ ดี ซี In นะครับ สภาพสวยงามมาก มีตัวเครื่องกับหม้อแปลงเทียบนะครับ ในส่วนของนะครับจังหวะไทยนี่ผมก็ลงไปแล้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างจังหวะได้นะครับ สร้างจังหวะจากในเครื่องนี้เลย นะครับ สร้างได้นะครับ แล้วก็สามารถเก็บได้หนึ่งร้อย user นะครับ จังหวะนี้เก็บได้หนึ่งร้อยจังหวะเลย เสียงก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนของเสียงเนี่ย นะครับ เราปรับแต่งได้ แล้วก็เก็บไว้ได้หนึ่งร้อยเสียงนะครับ เรียกได้ว่าเหลือกินเลยนะครับ แล้วก็นะครับบันทึกเป็นเพลงได้นะครับ เป็น multi-track นะครับเนาะ multi-track นะ multi-track เนี่ยบันทึกได้รู้สึกจะสิบ สิบเพลงนะครับ นี่นะครับเนาะ ทำเพลงได้เลยนะครับเนี่ย นะครับ เสียงแต่งผมแต่งลงแบงค์ไว้แล้วนะครับ เป็นคร่าวๆนะครับ ในส่วนของจังหวะไทยเดี๋ยวผมให้ดูกัน user rhythm คือชอบตรงที่มีพื้นที่เก็บเยอะนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าที่เก็บจังหวะไทยหรือว่าจังหวะที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะครับ จะเริ่มจาก สองเก้าสี่ นะครับ ไป หนึ่งร้อย เลยนะครับ ปึ๊บนี่เอานะครับเลย นี่ถึง สามเก้าสาม นะครับ เยอะมากเนาะ สร้างจังหวะได้ลงจังหวะได้แต่งเสียงได้สุดยอดนะครับ เสียบไม้ได้อีกต่างหาก ฝั่งทางนี้นะครับ pitch bend นะครับ ตัวนี้เป็น modulation นะครับ modulation ขนาด หกสิบเอ็ด คีย์นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวมาทดลองเสียงแต่งและจังหวะไทยดูคร่าวๆนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ ก็นะครับเหมาะกับนะครับท่านที่มองหาคีย์บอร์ดที่มีลำโพงในตัวนะครับ ที่สามารถเล่นจังหวะไทยได้นะครับ หรือแม้กระทั่งสร้างจังหวะไทยได้นะครับ เสียงดีๆ ฟังก์ชันเยอะๆนะครับ แนะนำรุ่นนี้นะครับ ถ้าเทียบกับค่ายอื่นๆอย่าง Yamaha นะครับ ที่ใน range เดียวกันเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นมือสองแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นมือสองหมื่นนิดๆก็จะตรงประมาณพวก พี เอส อาร์ อี สี่หกสาม สี่เจ็ดสาม พวกนี้นะครับ นะครับ หรือ S ห้าห้าศูนย์ พวกนี้นะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ รุ่นนี้จะแซมเสียงไม่ได้นะครับ แซมเสียงไม่ได้แต่ว่า ปรับแต่งเสียงได้นะครับ ปรับแต่งเสียง ปรับแต่งจังหวะได้ มีฟังก์ชันมิกเซอร์นะครับ ปรับเอฟเฟกต์ ปรับความดังเบา pan ซ้ายขวาได้อีกเยอะนะครับ โอเคครับผม ท่านไหนสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ Aun Electone นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ